ร้องเพลงต้มไข่ เมื่อเกิดปัญหา หมดปัญญาที่จะไปแก้ไข ละโลมหัวใจอันที่ช้ำเต็มที่ หมดหวังที่จะไปต่อแล้ว ต้องหยุดที่ไหนล่ะ หยุดที่เราเอง หยุดที่เราเอง เจ็บน้อยที่สุด <laughs> เขาว่ามา บัดนี้พูดถึงเรื่องอันตอนเมื่อวานนี้ อ้นจะมาพูดถึงเรื่องนี้ก่อน ทีน่านี่เห็นไหม ใครมานอร์เวย์ต้องมากินนะ อันบรูนอุสเนี่ย แบบว่าออกแนวคนอยู่เมืองจีนทีน่าน่ะ ชอบมากนะ ดูในทีวีน่ะ กินกันใหญ่เลยไปโฆษณานะ โอ้ย แม่โชคก็ชอบ มันมีแบบหั่นเสร็จก็มีนะ แบบหั่นเสร็จนะคะ อันนี้แบบที่ยังไม่หั่นเสร็จต้องหั่นเองนะ เออ นั่นแหละ โฆษณาเนี่ย อันนี้ต้องนอร์เวย์เท่านั้นนะคะ <laughs> ก่อนที่จะพูดถึงหมอนทองน่ะ เมื่อวานนี้ก็เนาะ พูดถึงนี่ก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย จบนี่ไปก่อนนี่ เดี๋ยวพูดถึงหมอนทองกับอะไรนะที่เขาแข่งกันจนสนามนั่นน่ะ นั่น เมื่อวานนี้ปวดอยู่นะ วันนี้ดีขึ้นแล้ว เมื่อวานนี้นี่ดีขึ้นแล้วนะเนี่ย แต่ว่าก็เมื่อเช้านี่เจ็บตี 5 ก็อยากบอก แต่พรุ่งนี้ก็จะไปทำงานนั่นแหละ <laughs> โอ้ย โอ้ย แต่ว่านี่ดู โอ้ย จะมาโซ่อันนี้ มานอร์เวย์ต้องกินนะ พูดง่ายๆ เดี๋ยวจะตัดให้ดูอันหนึ่ง กินกับขนมปัง แต่ว่ากินกับพวกอันนี้ knekkebrød อะไรก็ได้ หรือว่าอะไรก็ได้กิน แต่ว่ากินกับ knekkebrød ได้นี่ แต่ว่าเอาไว้แฟนก็แล้วกันเนาะ จะสาธิตให้ดูไง เนี่ยกินกับนี่ก็ได้นี่ แต่ว่าแม่โชคจะทำให้ดู อยากกินอยู่แต่ว่าเดี๋ยวมันจะยาวอีกแล้วนี่ โฆษณานอร์เวย์ก่อน โอ้ยเนาะ ไปไหน โอ้ย ต้องทานั่นหน่อย <laughs> โซนบ่มี โอ้ยเนาะ ร้องเพลงก็ร้องไปแล้ว โอ้ยเนาะ ชีวิต ว่าไม่ได้ตั้งหลักที่จะแบบว่าร้องเพลง ตอนแรกว่าร้องเพลงจะจบจะไม่สาธิตให้ดูไง แต่นี่ก็คิดว่าเออ ไหนๆก็โฆษณาของนอร์เวย์แล้วก็สาธิตให้ดู ไม่ทาก็ได้นะ เออ แล้วแต่ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ากินกับขนมปังก็ได้ กินกับนู่นกับนี่ได้ โอ้ ต้มไข่เสร็จแล้วนะ ต้มไข่ค่ะเสร็จแล้ว ร้อน ต้มไข่เสร็จแล้วค่ะ <laughs> ขอใส่น้ำร้อนแป๊บนึงนะ มันจะได้ปอกง่าย แล้วก็จะมาหั่นนี่ให้ดู นี่ค่ะ ก็ชีสนอร์เวย์นั่นแหละ มันเป็นสีน้ำตาล เขาเรียกบรูนอูสนั่นแหละ เห็นบ่ ไม่เห็นอีก ต้องโชว์ก็ต้องโชว์ให้เห็น แม่โชคก็ชอบกินนะเนี่ย แต่ว่ามันนี้แข็งกินไม่ได้ให้แฟนกิน อยากจะโชว์นี่มันของดี <laughs> คนไม่ชอบก็ไม่ใช่ของดีแหละเนาะ ชอบใครชอบมันเหมือนทุเรียนนั่นแหละ โอเค ให้ดูแค่นี้แหละ จบแล้ว